อยู่งานกิน
โอ๊ยกระเทย
เจ๊อย่าวี
โอ๊ยสัตว์นี่
มาเอาอะไร มาทำอะไรครับผม
แป๊บหนึ่ง สวัสดีอ่ะหนูเอออยากออกเอาอูเอียง
ตอแหลจันดาน ต้นตีนไอ้ตัดไอ้เหี้ยมาแล้ว ตบเลยตบเลยอย่าไปยอมแพ้มันเฮ้ย ผู้ร้ายหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ ไอ้เปรี้ยวมาสิ
เจอตัวมันแล้วนะคะนี่คือตัวต้นเรื่องนะคะ
ต่อไปนี้จะพูดถึงพวกกูอีกไหม
นะคะตายในวันที่ดี จะยิงต่อผู้ร้ายเตรียมปืนมาแล้ว
เก่งนักเก่งให้ตลอด
โอ๊ยช่วยด้วย
มึงจะไปไหน ฮะอีกะลี
ตัวเล็กๆเนี่ยฉันเปิดก่อนเดี๋ยวโดนกระทืบหมอก
เตาแหล
นี่ มาให้กูตอบให้หนำใจ
เดินไปดูมันอยู่
อะไรอยู่
ต้มอยู่
รปภคะ
เรียกไปเลย
นี่ตายแล้วลืมพาพื้นรอง นึกออกแล้ว ลืมพาเดี๋ยวจะไปตบอีฟ้า
แป๊บหนึ่ง มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริง
ๆมาสิกูไม่เหนื่อยกูสู้ได้เอาสิมา มาดิ มา กูสู้ได้เอาสิมา มาดิ
ลูดแม่มาแล้วค่ะ
เร็วๆ มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
ดอกมึงจะเอาใช่ไหมกูโมโหนะฮะ ไม่ต้องเล่นอีดอกมันยังไงมึงอยู่เฉยๆไปเลย กูฆ่าได้แล้ว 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 ไม่น่าเชื่อมีอยู่จริง มาค่ะต่อเลยค่ะเดี๋ยวก่อน
มาดูมิติสิ ไม่ได้เป็นกระเทยมาสิกูไม่เหนื่อยกูสู้ได้เอาสิมา มาดิ มา เอาสิ เอาสิมาอย่าไปจิ๊บมาอย่าไปร้องนะ
รวมกลุ่มค่ะรวมกลุ่มเอามังกรกันค่ะอ๋อนี่แหละนี่นะจีดแทง
ตายในวันที่ดี ไอ้เปรี้ยวมาสิ
ไปไหนลูกไปไหนครับ
ผู้ร้ายเยอะจังเลยโอ๊ยช่วยด้วย เท่เลยสู้ได้เอาสิจริงแน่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 
อีสัตว์เอ้ย โอ้ยทำท่าทำทางเขาโอ้ กูแล้วดูอีนี่บ้าใหญ่